ดูดิ โอ้โห อย่างเท่ มีการที่แบบว่า เอากระสุนใส่ในแก้วทุกคน มีนกแก้วด้วย skin อย่างเท่ครับทุกคน โอ้ my god ทำทรงแอคซะด้วย โอ้แล้วดูเอฟเฟกต์ปืน โอ้โห สุดยอดจริงๆ อลังการจัด
It tastes good like soul food. Parked up outside in the old school.
โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมอิดวันนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งผมต้องบอกไว้เลยว่า โอ้ my god หลากหลาย โอ้ my god คือตัวละครโคตรเท่ทุกคนนะ ซึ่งตัวละครนี้ก็คือตัวละคร Dark Shepherd นั่นเองนะทุกคนก็คือ เป็นตัวละครในระดับ Legendary เลยนั่นเองนะ ซึ่ง โคตรเท่ทุกคน เท่านั้นไม่พอนะทุกคนมาพร้อมกับปืน Type 63 ในระดับ Legendary อ่ะทุกคนคือ โอ้ my god หลากหลาย โอ้ my god อีกแล้วนะครับ โอ้ my god อีกแล้วนะครับทุกคนมันเท่มากทุกคน โอ้ดูเอฟเฟกต์นี่มีธงด้วย สุดยอดจริงๆเชียว แน่นอนนะครับว่าผมอวยมาสักขนาดนี้แล้วเนี่ย ผมจะไม่ทำรีวิวก็เป็นไปไม่ได้แล้วทุกคนใช่ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าตัวละครตัวนี้แล้วก็ปืน Type 63 กันนั่นเองนะครับทุกคนก็ผมได้มาแล้วนะครับทุกคนก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเลยนะครับว่าเจ้า skin Type 63 แล้วก็ตัวละครตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับทุกคน และนี่ก็คือหน้าตาของปืน Type 63 legendary นะครับทุกคน อย่างสวยนะครับทุกคนก็ ตัวปืนเนี่ย ผมบอกเลยว่าเป็นหัวกะโหลกนะ แล้วก็มีแบบว่าธงนะครับ เป็นธงที่แบบขาดๆหน่อยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวละครนะครับ เดี๋ยวผมจะกดท่าเต้นนะครับ ทุกคนก็ตัวละครก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวละครก็จะค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะครับ ทุกคนแต่ว่ามันเท่เท่แบบเท่มากเลยนะทุกคน แล้วก็จะมีพวกเอฟเฟกต์ตามมือนะครับ ถ้าสังเกตดีๆนะ มันจะเป็นแบบว่าเมื่อเรา kill ศัตรูใช่ไหมเมื่อเรา kill ศัตรูเนี่ยเลขตรงนั้นเนี่ยมันก็จะขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น reload กระสุนนะครับ ชึบ reload กระสุนก็จะมี 2 แบบนะครับ ประมาณนี้เอฟเฟกต์ตัวปืนนะครับ เมื่อเราฆ่าศัตรูได้เนี่ย มันจะเป็นเหมือนสมอเรือนะครับ มาทับศพศัตรูนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือเจ้าธีมตัวนี้เนี่ยเป็นธีมเหมือนแบบโจรสลัดนะครับ ทุกคนก็คือตัวละครที่ผมเล่นอยู่นะตอนนี้เนี่ย มันจะเหมือนแบบโจรสลัดนะครับทุกคนก็เลยเป็นสมอเรือแบบนี้นั่นเองนะครับ ทุกคนจริงๆนะครับ ทุกคนก็เห็นใน trailer แล้วนะครับว่า location ในการสู้เนี่ยมันอยู่ในเรือนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้เลยเวลาเราเข้าหลังศัตรูนะครับ คนก็จะเห็นตัวละครชัดๆเลยนะครับ ประมาณนี้ ชึบ ทิ่มหน้าไปหนึ่งที
Target down. Enemy down.
ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูแล้วกันนะครับว่าเจ้าปืน Type 63นะครับมันจะเป็นยังไงนะครับทุกคนจริงๆเนี่ยถ้าใครอยากรู้ของแต่งนะครับว่าของแต่งเนี่ยผมแต่งอะไรนะครับสามารถไปดูได้ที่ Call of Duty Mobile EP ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ข้างบนขวามือให้แล้วกันนะครับทุกคนก็ทุกคนสามารถที่จะคลิกแล้วก็ไปดูคลิปนั้นได้เลยนะครับอันนั้นก็จะเป็นเทคนิคการแต่งปืน Type 63 นั่นเองนะครับ
Come, face your judgment.
Hardpoint identified.
Enemy coming. Enemy down. Sniper.
Hardpoint is ours. Hardpoint contested. Hostiles have captured the hardpoint. UAV recon standing by. Repeat, UAV recon is standing by. Hostiles have the hardpoint. UAV online. Hardpoint locked down. Hardpoint contested. Hostiles have captured the hardpoint.
Targets in sight. Changing mag, cover me.
Hardpoint is ours. UAV recon ready for deployment.
Targets in sight.
Hardpoint identified.
Cover me, reloading.
Capture.
Get down, sniper.
Hardpoint lost. XS-1 Goliath is ready.
Enemy down. Targets in sight. Changing mag.
Hardpoint locked down. Hardpoint contested. Hostiles have the hardpoint.
Cover me, reloading.
Lost the lead.
Target down.
Hardpoint is ours. Friendly nuke is ready.
Reloading. Cover me. Targets in sight. Enemy down.
Hardpoint contested. Hardpoint identified.
Enemy.
Captured.
Hardpoint lost.
Death is not the end.
Warning, friendly nuke has been launched. Repeat, friendly nuke has been launched.
UAV online. Friendly Shock RC is coming. We lost the lead.
Enemy down.
Hunter killer drone deployed.
Enemy contact.
Hardpoint locked down. UAV recon standing by. Repeat, UAV recon is standing by.
I am never ending.
UAV recon ready for deployment. Hardpoint contested.
Changing mag.
UAV online.
Get down, sniper.
Hardpoint identified. Capture the objective.
Sniper eliminated.
Hostiles have captured the hardpoint. Hardpoint is ours.
Target. Tango down.
Hostiles hardpoint contested. Hostiles have the hardpoint.
Contact.
Hardpoint locked down. Hardpoint contested. Hostiles have captured the hardpoint. UAV recon standing by. Repeat, UAV recon is standing by. Hardpoint is ours. We've taken the lead. Capture the objective.
I am never ending.
UAV online. Friendly Shock RC is coming.
Targets in sight. Headshot.
UAV recon ready for deployment.
Get down.
We've taken the lead. Not ready to deploy. Objective almost complete. Keep it up.
Enemy contact. Target in sight.
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Type 63 ชอบกันหรือเปล่านะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแก่ผมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วครับผม สวัสดีครับไปแล้ว บ๊ายบาย